สวัสดีจ้า วันนี้มากินปลาเผาเด้อจ้า ตัวใหญ่ๆเลย
กิน
สวัสดีน้องไม้ลูก
นี่เลย
มีแล้ว
ต้มยำมาแล้ว
เรื่อง
ต้มยำมาแล้วเอาวางตรงลงจงเลยอ่ะวางตรง
ต้มจำ
อืม นี่จ้า ต้มยำมาเสิร์ฟแล้ว มากินปลาเผาแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้า
เอาพี่โอ้ยโอ้ย
อืมถ้วยถ้วยคือเป็นถ้วยที่น่ารักออปป้อดีแท้
ตาความเลย ตาความแต่
แม่เราชอบจานนี้นะ
อืมอันนั้นก็ใส่ต้มยำเนี่ย
น้องมีนกินผักยังคะ
จานไหนก็
จัง
เออลองชิมดูสิผักผักขาว
เอามาผักให้หนูหน่อย
คุณแม่มากินปลาถ้าตั้งตรงนี้จะพอดีเลย
ๆเออ
ไม่เป็นไรตั้งตรงนี้ก็ได้กลัวสามหกอ่าอะไรค่ะ
น้ำผักผักให้ลูกอะอยากกินผักแล้ว
หนูอยากกิน
พ่อถ้าน้ำน้ำตั้งตรงนั้นจะบอกให้ยาวมาหาน้อง
หนูกินผัก
ทำชิ้นเล็กๆทำชิ้น
ให้เห็นของมันวัฒนะนะ
มันเป็นของหนูผัก
เล็กๆจ้า
อืมไม่เป็นไร
งา
เออนั่นแหละห่อกินเลยเอาน้ำจิ้มใส่
ตรงนี้มีกลางเนี่ยเนี่ยเนี่ยจับโดนกลาง
เออ ไหนดูสิ
นี่พ่อกลางอีหลีเขาเขาเสียบ
ผักด้วยค่ะพี่หมายกินหรือยัง
พี่รู้เหยื่อเด้อ
คนกันมาหลาย
กินคำใหญ่ๆลูกกินอันนี้
อืมเขาเลือดมา
เริ่มมา
หนูไม่ชอบผักกรอบอ่ะ อยากกินผัก
อืม
นะ
กินกินกับเนื้อปลาลูกกินกับเนื้อปลา
กาบ่แรง
อ่ะ
จ้าลุงโจ้เห็นแล้ว
กาก็บ่แรง
อืมคำใหญ่ๆเลยจ้า
อืม
หนูไม่ชอบ
กาก็บ่แรงมา
ตั้งกล้องไม่ค่อยถนัดนะคะอ้าว
กินแล้วลองกินดีๆลูกแม่
แม่แม่หนูก็กินผักเหมือนกัน
อืม
จ้า
อืม
หนูก็กินผักไหม
อืมกิน
กินกินลุงโจก็กิน
ปลาของเรา
กินนี่ไงปลากุ้งกำลังห่ออยู่
นี่ไงครับ
หนูก็กินจัง
หาตั้งกล้องไม่ได้มา
พ่อกินเหรอ
กินพ่อก็กินเห็นไหมพ่อลุยก็กินแล้วเนี่ยกินผัก
อืม อืม อร่อย คุณมาผักอันนี้ไหมลูกโอ้ยพี่เอาเนื้อพี่เอาเนื้อปลาให้หนูมาเอาน้ำหนักแกงให้น้องมีมา
มาที่พ่อมารับ แม่ปลา
อืมเดี๋ยวแม่ให้โอ๊ตปลาหมด
หนูกินไปหมดแล้ว
อืมน้องมีนก็กินนะคะ
มันเหมือนมีก้างแม่หนูกินพังหนูอยากกิน
ไม่มีลูกไม่มี
ป้ากุ้งอยากกินต้มยำป้ากุ้งก็เลยสั่ง
เอาเส้นไหมคะ
ต้มยำอร่อยไหม เอา
ยังไม่ได้ชิมเลยชิมก่อน
แม่
ร้อน
นะ
เอ็งเคยมากินทักทียังจ๊ะเนี่ย
เอ็งซื้อไปกินบ้าน
ซื้อไปกินบ้านที่หนึ่ง
ไม่กินกินอยู่นี่แหละ
อืม
โบตังเล็ก
ยัง อืม
ต้มยำอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยลูกแต่จะเผ็ดหนูจะกินไหมล่ะอยากกินให้ลุงจงตักให้
เออ
นี่เลย
อย่าเพิ่ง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 ไม่
ไม่
นี่น้องมีนกำลังกิน
เป่านะตักแล้วเป่า
น้องมีนอ้ำให้ป้าลุงดู
หนูตักชิมก็ได้แล้วก็เป่าเดี๋ยวมันจะเผ็ด
ดูนะคะน้องมีนจิ้มแล้วค่ะ
มันเผ็ดนะเผ็ดมากเลยเนี่ยบอกเลย
อ้ำโอ้โห
ลองชิมดูได้
น้องมีนกินคำอย่างใหญ่ตาน้องไม้กินโชว์ป้าลุงน้องมีนให้ตาน้องไม้ตักเนื้อปลาใส่ปากลูกเร็วๆพี่น้องมีนกินโชว์แล้ว
เขา พี่ไม้กินโชว์ที่
อ่ะตาพี่ไม้กินโชว์ป้าลุงกันเร็ว กินโชว์เออ
เก่งเว้ยแต่ละคนเนี่ย
อืมคำใหญ่ๆเลยเอาเรียกป้าลุงมากินก่อน
ไม่ใช่หนูดึงจากพ่อ
อืม
อืม
อืม ไหนให้ป้ากุ้งตักต้มยำให้ดูดิมีเนื้ออะไรป้ากุ้งคนต้มยำให้ป้าลุงดูซิไหนฮะ
อ่า อ่า
นี่เลยต้มยำทะเลจ้ามาแซ่บๆอู้น่ะน้องไม้ก็กินคำใหญ่แล้วโอเค
อืม
เก่ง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 
เราน้ำนะ
ยังไงลูก
แม่แม่กินหมดแม่แม่กดกินยังกินผักแล้วนะมากินจอง
อ่ะเยอะ
จ้า
อืม
มาแข็งแรง
อืมแข็งแรง มีเดี๋ยวไปเอาหมี่ให้ป้ากุ้งลูกดีกว่าไหม
เอาอะไร
เอาหมี่ให้ทั้งเล็กหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึง
หรือว่าเอาจานเอง
คงกินจะข้ามก่อน
อืม
ปลาเผาอร่อยจังว่ะ
อืม
ป๊อบอีก
อืมเอาจานให้ป้ากุ้งอืมเอามาแบ่งกันก็ได้
เอาจานทิ้งเลย
เออมันแรงมัน
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อไล่ให้ พักอันนี้อร่อย
แม่
ทำไมลองชิมต้มแซ่บอย่างเผ็ดนะ
ตัก
ต้ม
ลองดูไหม
เอาน้องไม้ตักเอาลูก
แซ่บไม่ใช่
น้องไม้กินเผ็ดได้ นี่เลยจ้าป้าลุงห่อคำใหญ่ๆเลย
ก็กินเผ็ดได้
อ่า
ใส่พริก
ให้ป้าให้ป้าลองดูหนู
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่เดี๋ยวหันกล้องให้ป้าลุงดูน้องไม้นะคะ ดูเลยจ้าน้องไม้กินน้องไม้กินให้ป้าลุงดูคำใหญ่ๆอ้ามโอ้โหสุดยอดเลย
แม่จำจำแม่
อืมต่อไปก็จะเป็นแม่น้ำนะคะนี่ห่อแล้วนี่ ห่อแล้วจ้าดูนะจ้า
แม่เหมือนคำขลุ่ม
อืม
กินไม่หมดแน่เลยคำใหญ่
อือหือ
อ่ะลูก
อ้าวทำไง
อืมดูต้องมีกินดิ อืมกินผักคำอย่างใหญ่เหมือนกันเหมือนพี่ไม้เลยเก่งเก่ง
นี่แล้วนี่ลูก
โอ้ยมีกินผักอีกนะ
มีวันเดือมา
อืม
เดี๋ยวกินยังอ่ะ
ตอนแรกก็ผัดจะเสร็จ
น้องไม้กินเลยลูกมันหกอ่ะ
เอากำลังผัดไม่กิน
นะ
อืม
ต้องกินผัก
อื
อ่า
ม
<coughs> พี่ไม้ไม่กินผักเลยลูก
มันไม่มีผักเลย แม่ให้ป้าลุงดู
ครับผม แล้วก็
ขอบคุณ
ไปลุงดูน้องไม้นะคะอืมน้องไม้ อืม ลองดูพ่อหลุยดิพ่อหลุยคำใหญ่สักคำดิ อืม
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ป้าอิ่ม
อืมลุงจอง นี่กับน้องไม้ไปจุ้ง อืมหมดแล้วค่ะตั้งกล้องมา
เอาผัก
ดึงก้างออก
เอาผักพ่อหลุย
เอาผักอะไรลูก
ผักกาดขาวเพิ่น
ไม่ต้องงงแล้วแบบ
อ่าเนี่ยผักกาด
กินไปกินมาก็อิ่มอยู่ได้ปะกุ้งเริ่มแน่น
นั่งอย่างนั้นแล้วก็ ร่วง
เราจะไปกัน
ยังกินผักกินหมี่
ดึงก้าง
นะ
มีหมดยัง
มาที่แท้จริง
อยู่ในผักกาด
มีหมดแล้วมีสั่งเดี๋ยวต้องบอกเขา
อืม
น้ำ
เติมให้หมด
เดี๋ยวก็ลุงจงก่อนก็ได้
แม่หนูนั่งแบบนี้
เฮ้ยนั่งดีๆ
พี่ไม้ไม่เอาเขาไม่ให้นั่งตำรวจจะจับลูก ไปบอกน้องเขานะเดี๋ยวแม่บีให้
บีบให้หนูนะ
อืม
หนูจะกินให้มันหนูจะยั่วเลย
ให้พ่อเอาก้างมาทิ้งก่อน
เองเวลาเองใส่นั่นไปบ้านมันจะออกกินกินเนาะ
เออหนูกินผัก
ห่อกระดาษไปฟ้อยไป
อะไร อันไหน
ปลาเลยมันจะชอบออกแบบ
เอามาเถมาเทใส่ขยะอันนี้
อ้าอ้าเอาไปคุณหน่อย
อ๋อป้าลุงป้าลุงอืม
จานมาเทใส่ขยะ
ป้าลุงดูนะคะป้าลุงอืมอ่าอ่า บอกเขาได้หมีมด
อืมน้ำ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 
เดี๋ยว
ใบนี้ก็หอม
เอาเนื้อไปให้เด็กหน่อยก่อน
อร่อยอ่ะปลาเผา
อืม
จ้า
เขาวิ่ง เขาผัดเสร็จยัง
มีลูก มีหมด
มีอะไร
มีมีนะลูกแต่เขาพูดไม่ชัดมีหมด
มีเหรอ
มีจ้าคำใหญ่ๆเลย
มีเหรอ
ใช่มีหมดถูกมีหมด
อืม
มีหมด
ไปพัดหลานคุณที่พัดตูนเนาะ
บ้านเรา
อืมเนื้อปลา
หมี ทำไมพูดคำว่าหมีหมีน้อย
มีมีลูกโอ้
มีเขาพูดไม่ค่อยพูดไม่ชัด
นั่นแหละค่ะเนื้อปลา
เรื่องของหนูยังมีเยอะอยู่เลย
อื มลูกกุ้ง
เออกินเลยลูกกิน
ไม่ต้องใช้กับหนูนะ
อืมอืมทำเป็นเฉยอ่ะอืมผมทำมา อืมผมไม่หากระเป๋ามันดูไปให้
ตอนไหนจะเอา
อืมจิ้มนี้จิ้มนี้
หนูจิ้มพี
เดี๋ยวเขาผัดอยู่
ไม่เผ็ดไม่เผ็ดไม่เผ็ดจิ้มนี้ อ่าโชว์ป้ายลุงหันมา อ้ำเลย
เรื่องกินเรื่องใหญ่ครับผม
อือหือเยี่ยม <laughs> เก่งปรบมือ
หนูไม่มี
น้องไม้ก็เก่งอันนี้ปลาน้องไม
หนู หนูจะหนูจะ
้
นายอย่ากระโดดรถเต้นนั่งดีๆนะลูก
เสร็จเอาผักให้หน่อยถึงจะจะหนูห่อนะ ให้หนู
มานั่งอยู่เฉยๆนะลูก
หนูส่งมาผ่านให้ร้านหน่อย
อืมเดี๋ยว
ไม่ทำดีๆเหมือนน้องสิลูก
เชีย ขอผักหน่อย
อย่าดื้ออย่าดื้อลูก
อืม
อืม อ่ะ
เอากุ้งทิ้งขยะให้เบิ่ง
โอ๊ยแม่
ค่ะพี่ไม้ก็เก่งเดี๋ยวหันหันหันให้ปลาลงดูพี่ไม้ก่อนเอาพี่ไม้คำใหญ่ๆเลย
อืม
อืม
ห่อยังไม่เสร็จ
เอาหอยยังไม่เสร็จค่ะ
อ๋อ
อืมอ้ำอู้เจงเจงเจงเออ
เนื้อปลา
อืม
โอ้แม่ดู
ค่ะอ่าทีนี้พ่อหลุยให้ดูพ่อหลุยด้วยค่ะอ่าพ่อหลุยขอสักคำหน่อยคำใหญ่
เดี๋ยวจะทำแล้ว
ๆเดี๋ยวรอพ่อหลุยก่อน
เดี๋ยว
อืม
เราพ่อหลุยก่อนพ่อหลุยก่อน
อืม
ไอ้ก็กำลังม้วน
เอากำลังม้วน
โอ้น้ำหวานน้ำตาลอะไรคือแบบ
มาซื้อแล้ว
คือเหลวจริงเลยก็สุด
ชอบกินกับ
ถ้าน้ำจิ้มได้แบบตอบแตบนี่ยิ่งแต่จืดจ้าไปเนาะ
อืมพ่อนานจังวะ
อืม
อืมทำจิ้มได้เหมือนร้านตอบแตบ
เริ่ม
อ้
อันนั้นมันมา
โอ้ไม่อยาก
าวขอคำใหญ่ๆจากพ่อหลุยคำหนึ่งค่
จากร้านกำเงินเด้อ น้ำ
มันเปรี้ยวอ่ะ
ะ
ให้หนูด้วย
อันมันมาจากร้านกำเงิน
อ้าวเอาเลยพ่อหลุย โอ้อ๋อ
อืมหมอแม่นมาจากกำเงิน
นะ
อ่าน้องวินด้วยเอ้ย
ลูกจงผัก
พี่ว่ามันเปรี้ยวตอนเขาบอกเลย
ลูกจงผักแก้วจง
ฮะ
ซีฟู้ดไง
พี่จงวายน้ำจิ้มโอเคยนบ่เปรี้ยว
ผักอืม
ร้านของหมอแม่เปรี้ยว
อืม
มันซีฟู้ดกำเงิน
แต่ว่าของมันอร่อยเด้น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
พ่อจะให้เลย
ก็นั่นแหละพี่ว่ามันเปรี้ยวนะ
อืม
กินมันซีฟู้ดหมด
กูอยากรู้ว่าเขาพัดเขาพัดกันตรงไหน
ถูกก็ว่าเขาตักอันนั้นหลายหลายเขาลืมหรือเปล่า ทุกอย่างเขาลืมอยู่ดิ
ไม่ลืมดอก
แม่
อ่ะเอาเลยพี่โจ๊กเอาทั้งนั้นเลยแล้วค่อย
แม่ อ่ะ
เอออ่ะ
ป้าดู
แม่ไม่ได้จับก่อนแม่ไม่ได้กินเลย อืม
วันนั้นจะไปกินหมูจุ่ม
อื
กินนี่แซ่บกว่าหรอก
ม
อืมอืมอืม
อืม
เล็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวลูก
ที่ได้เมื่อเราประกงอ่ะ
ปลาปลาแซ่บกว่า
แต่ปลาเผาตั้งหมดจบแล้วประกง
นั่งลงนั่งลงไม่ต้อง ไปน้ำตรงเอาทิชชู่ไหมน้องเช็ดปากลูก
อ่ะ อืม
เดี๋ยวกุ้งไปเอาหมี่ด้วยปะกุ้ง
อืม อืม
กินหมี่กินต้นเขา
มาไว้นี่มาไว้นี่
มามา
หมี่หลายหลายหมี่สีสองชมพูเลยเขากินหมี่เขาก็อิ่มเลยกุ้ง
มามา
อืม
อืม ข้าวเอ็มมดยังเอาก็ปะกุ้งวางอะไรมดเขาจะเอาไหมเอาผักกาดเขียวได้ไหม อืม อืม เอามาให้กูการนึงกุ้ง มดคอยไปเอาไหม
พออย่ากินเยอะลูกมาก
ช่วยกันกินให้หมดก่อน <laughs>
อื ม อืม
อร่อยไหมลูก ตรงพี่ไม้ทำไมหกจังเลยกินดีๆลูก
ก็มันอร่อยค่ะ
โอเคค่ะ
เป็นแบบเจ้าที่กระจุยแต่ทั้ง
เกินค่ะ ผักกาดจะมีไหม
<laughs> พอลุยกันทำไม
ขอบคุณ
อุ้ยกลางที่ใหญ่แท้
เออ
ทำจนเด็ดให้
น้ำพ่อมาขึ้นยายเทียมเราได้จับปลาที่ยายขาวเอามาให้ทั้งปลาตะเพียนปลาเนี่ยถ้าแม่เพิ่นฝันบ่แล้วเพิ่นจะอันนี้ไอ้ถ้าเพิ่นได้จับอันนี้ไง
มาแล้วมาแล้ว
อืม
หนูกินคำใหญ่ไหม
คำใหญ่ค่ะเดี๋ยวให้ป้าลงดูก่อนนะป้าลงดูนะคะ อืมอื
แม่กินหมดแล้ว
มอืม
เฮ้ย
ถามเรื่องกุ้งอืม
แม่ อืม
เขากำลังทำอยู่
อืมไม่เมื่อนั่งแถวนี้อืม
ก็นานแท้
เอาผักให้หนู
ข้าวผัดได้ยังคะ
จ้า
อ่ะ
อืมอะไร
อ่ะ
ตัวนี้บอกว่ามีตัวนี้บาทเดียวสองตัวยี่
พอมันหมดแล้วนะคนเขามาซื้อหน้าร้านน้ำเสีย
อืม วางอีกเต็มเลยด้วยกุ้งวางอีกเต็มเลยเป็นคลิปเลย
แม่บอกเขาแม่บอกเขายังว่า
มาตั้งดี
ได้ก็ตัว
มันมีไม้นั่งดีๆเอาทิชชู่ให้ร้าน
นั่งกันดี
อืม
เช็ดลงเบิ่งเวยทำไมเลอะแถน้องไม้หนูโตแล้วทำไมหนู
นี่สั่งตัวนึง
อืม
กินเลอะจังเลยลูก
ก็มันมามา
ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาค่ะอืม
ยามอมแมวนะ
ไม่ว่าหรอก
อืม
เรื่องไหนมันหมด
เลยเว้ย
อีนางมันติดพวกกระปุก
คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย น้องมีสวัสดีค่ะก่อน
มาปรุงเช็ดให้ก่อนเดี๋ยวเช็ดก่อนเนี่ย
สวัสดีค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
ไม่อยากกินใหม่
เออ
อืม คลิปนี้น้องมีมากินปลาเผาค่ะ